こんにちは皆さん Yuuki KunG です สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Yuuki KunG อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Anime Vanguard นะครับผมแหมเรียกได้ว่าคุณผู้ชมอาจจะตกใจว่าทำไมถึงมาเล่นเกมนี้นะครับก็จริงๆมันก็เล่นอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้อัดคลิปเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าวันนี้แบบอยู่ดีๆก็อยากอัดคลิปขึ้นมานะครับเป็นคลิปที่ว่าผมจะมาพูดถึง tip แล้วก็ trick ต่างๆนะครับในการจัดทีมในการผ่านด่าน ตัว Worldline Season 2นะครับตอนนี้มันเป็น Season 2 แล้วนะครับ Season 1 มันผ่านมาแล้วเนาะ Season 1 มันเป็นตัวซูบารุนะครับที่ได้ตอนชั้น 50 เนาะซีซั่นนี้เป็น S d นะครับจาก Akame ga Kill นั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนอาจจะอยากได้นะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันน่าสนใจดีนะครับผมก็เลยลองมาไต่ดู จริงๆไต่หอครั้งที่แล้วไอ้หอ Worldline เนี่ยผมก็ไต่ได้แต่ผมรู้สึกว่าตัวละครผมมันยังมีน้อยเกินไป แล้วก็อาจจะยังไม่ตรงตามด่านขนาดนั้นผมก็เลยไม่กล้าที่จะไต่เนาะแต่ซีซั่นนี้ผมไต่ได้นะครับผมก็เลยคิดว่าจะมาแชร์เทคนิคต่างๆ แล้วก็พวก trick ในการจัดทีมอะไรอย่างเงี้ยในการผ่าน 50 ชั้นนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะโอเค ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ ก็มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับ Worldline นะครับอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ผมปักคิโลนะฮะคือมันอยู่ในเรื่อง Fate ใช่ไหมแต่ผมไม่รู้จักว่ามันคือใครอ่ะ <laughs> แต่ก็ตรงนี้แหละนะครับ ตรงพลาซ่าตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับเรามี Worldline กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นชั้นตั้งแต่ชั้น1นะจริงๆมันจะเริ่มตั้งแต่ชั้น1นะครับจนถึงชั้น 50 นั่นเองสำหรับใครที่ผ่านชั้น 50 แล้วมันจะต่อตรงนี้ได้นะครับ Infinite Convergence นะครับมันก็ต่อได้โดยที่ก็ไม่ได้มีอะไรมากอะ่ะเหมือนจะแข่งกันเอาพวก leaderboard มากกว่านะครับผมก็ไม่ได้คิดจะไต่ต่อนะ <laughs> ของรางวัลชั้นที่ 50 ที่เห็นนะครับ Frozen Domain นั่นเองนะครับก็คือ ประตูที่เอาไว้เล่นเพื่อเอา Secret ของตัว S Date นั่นเองนะครับจริงๆมันก็มี reward ตรงนี้กดดูนะครับกดดูได้ก็เราจะได้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะให้เห็นแค่แบบว่าทีละ10ชั้น10ชั้นนะครับจริงๆทุกๆ5ชั้นมันก็จะมีบอกอีกนะครับว่าได้อะไรบ้างเนาะชั้นที่5มันก็เหมือนจะได้เงิน 50,000นะครับชั้นที่15ก็ได้พวกที่ re stat หรืออะไรสักอย่างนะครับแล้วมันก็จะมีพวกหินเขียว50ก้อนหินรุ้ง5ก้อนอะไรประมาณนี้นะครับอยู่แถวๆนี้เหมือนกันระหว่างเลข5นะครับแต่ว่าเลข10ก็จะได้เป็นพวก reroll เนาะนี่นะครับ reroll 50เม็ดเลยนะตรงนี้นะครับได้เยอะมากนะครับแต่ว่าก็ ใช้จ่ายกันดีๆด้วยสำหรับตัว reroll นะจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่ามีเยอะแล้วมันก็จะได้ buff รุ้งตลอดไปนะจริงๆผมก็ยังมี buff รุ้งน้อยมากๆอยู่ทั้งที่เสียไปหลายร้อยแล้วอ่ะ <laughs> ก็มานี้นะครับทุกๆชั้นมันจะได้250เพชรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ปั๊มเพชรได้แบบชิวๆเลยนะฮะสิ่งที่ทำให้gameplay นี้นะครับโหมดนี้เป็นโหมดที่ค่อนข้างมีความท้าทายนะครับก็คือโหมด Weather นะครับตัวนี้นะฮะมันจะมีสภาพอากาศในแต่ละชั้นด้วย ซึ่งในแต่ละชั้นจะมีสภาพอากาศที่ไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องสภาพอากาศกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างเนาะในการพูดถึงสภาพอากาศในแต่ละชั้นเนี่ยผมจะพูดถึงการจัดทีมไปด้วยเลยนะครับจะได้ สั้นๆได้ใจความเนาะมันจะได้ไม่ต้องแบบว่ายาวเกินไปนะครับก็อธิบายไปเลยว่าในแต่ละชั้นที่เป็นสภาพอากาศนี้เนี่ยเราควรจะทีมยังไงไปเล่นนะครับก็ตามนั้นแล้วกัน ซึ่งผมนะครับจะแบ่งความยากของสภาพอากาศเอาไว้เป็น 3 ระดับนะครับ ระดับง่ายระดับปานกลางแล้วก็ยากนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ disclaimer ไว้ก่อนนะครับว่าผมนั้น พูดถึงในแบบของตัวเองที่ตัวเองได้เจอนะครับ ที่ผมเล่นจนผ่าน 50 ชั้นสำหรับผมว่าอันนี้ง่ายอันนี้ยากแตกต่างกันอะไรยังไงเนี่ยเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวนะครับ คนอื่นๆอาจจะรู้สึกยากง่ายต่างจากผมก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเล่นยังไงเนาะซึ่งอันนี้เป็นสำหรับผมนะครับ ว่าผมเจอแบบนี้แล้วผมรู้สึกอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ ชั้น easy นะครับ ชั้นง่ายๆก่อนเลยนะครับสำหรับผมมีทั้งหมด 7 สภาพอากาศที่ง่ายนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Sunshine Sunshine นี่ผมบอกได้เลยว่า ตัวละครธาตุแสง อร่อยมากนะครับด่านนี้นะครับอิ่มๆอร่อยอร่อยเลยนะครับความสามารถก็คือมันจะต้าน freeze แล้วก็ต้าน slow นะครับ แต่ว่าตัวละครธาตุแสงเนี่ยถ้าวางลงไปแล้ว จะบวกเปอร์เซ็นต์ damage attack ให้เรา 8%ทุก wave เพราะฉะนั้นก็รีบวางตัวละครธาตุแสงลงไปก่อน แล้วมันจะได้ buff damage เรื่อยๆ 8 wave นะครับ ในการเล่นตัว Worldline เนี่ยมันมี 15 wave เนาะอย่างน้อยมันก็จะได้แบบบวก damage สัก 80 70 80%ก็โอเคแล้วนะครับด่าน Sunshine เนี่ยก็เลยง่ายมากๆนะครับ เอาจริงๆนะ ด้านล่างเนี่ยนะครับมันคือผมใช้ไอเซตเนี้ยทั้งหมดทั้ง 7 สภาพอากาศเลยนะ มาต่อกันที่ Rift in Time นะครับ อันที่ 2 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเหมือนว่าที่ผมเห็นนะ มันเป็นบอส 2 ตัวนะครับ จากบอสตัวเดียว แต่ว่าเลือดบอสมันจะถูกหักออกไป 25%แล้วก็ทุกๆ 5 wave มันจะมีรองบอสด้วยนะครับ แล้วก็มีการ์ด buff ให้เราเลือกนะครับ เหมือนกับที่เราลงไอออกเขาฮันนะไอโอคารุนน่ะเหมือนตอน patch ที่แล้วแล้วอ่ะนะครับประมาณนั้นนะมีการ์ด buff แบบนั้นขึ้นมานะครับทุกๆ 4 wave นะก็มันจะมีแค่ range นะครับแล้วก็ตัว speed แล้วก็ attack นะครับซึ่งผมแนะนำว่าเลือก attack เถอะนะครับ <laughs> เลือก attack ทุกใบมันจะขึ้นมาประมาณ 4 ใบมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ 4 ใบนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือก attack ไปนะครับมันก็จะทำให้ตัวละครเรา damage สูงขึ้นแล้วก็เล่นง่ายนะครับต่อมาเป็น Blizzard นะครับมอนจะต้าน CC ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะ slow ไม่ว่าจะติดเผาอะไรก็ตามนะครับ ยกเว้น freeze เขาจะไม่ต้าน freeze นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมใช้เอมิเลียนะครับใช้เอมิเลียในการ freeze มอนเอานะมันก็เล่นง่ายเลยนะครับต่อมาเป็น Flood นะครับน้ำท่วมนั่นเองนะฮะก็ถ้าเราตีด้วยท่าไฟฟ้าเนี่ยจะโดน stun 6วิอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นยังไงเพราะผมไม่มีตัวละครไฟฟ้า แต่ว่าไอ้ที่เขาเขียนมาเขียนเงี้ยนะครับว่าตีด้วยไฟฟ้าแล้ว stun 6วิแล้วก็มอนวิ่งเร็วขึ้น 25%ถ้าเราตีหรือ stun เขาด้วยธาตุน้ำ แล้วก็มอนโดนเผาไม่ได้ อันเนี้ยผมก็ จะใช้แค่ตัวเซเบอร์ในการ ทำ damage นะครับอย่างเดียวเลยนะครับตายที่ผมสแปมแต่เซเบอร์เลยนะครับไอ้ด่านน้ำท่วมเนี่ยต่อมานะครับ Made in Heaven นะครับผมมอนนะครับเดินเร็ว 3%ทุก wave นะครับเพิ่มขึ้น 3% 3% 3%นะครับถ้ามอนยังอยู่ในสนามนะแต่ว่าถ้ามอนไม่อยู่ในสนามแล้วก็คือตายไปแล้วมันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับแต่ว่าถ้ามอนยิ่งเดินเรื่อยๆมอนมันยังไม่ตายเรื่อยๆเนี่ยมันจะเดินเร็วขึ้น 3%ทุก wave แต่เราเองนะครับก็จะตีเร็วขึ้น 2%เช่นเดียวกันนะครับซึ่ง 2%ไม่พอนะมันเป็น 2%ทุกการโจมตีนะครับเซเบอร์เนี่ยมันตีเร็วอยู่แล้วนะมันจะตีเร็วขึ้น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 ไปอีกซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีมากแถมด่านนี้นะครับ buff damage ธาตุแสงด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เซเบอร์โหดมากนะครับถามว่าไม่มีเซเบอร์เล่นใครชาไฮอินครับง่ายสุด <laughs> แต่ว่าผมก็คิดว่าทุกคนควรทำตัวเซเบอร์มานะครับเพราะว่าตัวละครมันเก่งมากจริงๆนะเซเบอร์เนี่ยแล้วก็มีเอ็กคาลิเบอร์ในการฟาดมอนด้วยนะครับก็เลยคิดว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุด best in slot แล้วในการเล่นท่าแสงเนาะต่อมาเป็น Love Train นะครับผมก็ตัวละครของเราเนี่ยจะโดนเหมือนมีแสงสีทองๆสีเหลืองๆสักอย่างจิ้มลงหัวนะครับมันจะทำให้ ตัวละครเรา2ฮิตแรกพลังโจมตีเป็นศูนย์เลยนะครับต้องให้มอนเนี่ยตีไปก่อน2ฮิตพลังโจมตีจะกลับมาเท่าเดิมนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรแถมมัน buff แสงอีกแล้วนะครับมันก็โอเคนะครับเซเบอร์รับจบนะฮะแล้วก็สภาพอากาศสุดท้ายนะครับในโหมด Easy สำหรับผมเลยนะครับ Snow ครับ มันจะติด slow ถาวร 10% นะครับแต่ว่าเราก็จะ freeze ไม่ได้แล้วก็จะใช้ Repulse หรือว่าผลักไม่ได้นั่นเองนะครับเราจะผลักมอนไม่ได้ freeze ไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงมอนโดน slow ถาวร 10% อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นด่านนี้ก็ง่ายเช่นเดียวกันครับต่อไปเป็นระดับ medium นะครับผมระดับกลางๆเนาะสำหรับผมนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่ายากมากแต่ว่าก็รู้สึกรำคาญเวลาเล่นนะครับอะไรประมาณนี้ มาเริ่มกันที่อย่างแรกในระดับ medium เลยนะครับ Rain นะครับฝนตกนั่นเอง มอนนะครับมี dodge หรือว่าหลบ 15% นะครับแล้วก็ถ้าโจมตีด้วยไฟฟ้าเนี่ยจะ stun มอนได้3วินะแล้วก็มอนติดเผาไม่ได้นะครับที่ผมรู้สึกรำคาญคือผมไม่มีไฟฟ้าไงผมไม่มีมอนธาตุไฟฟ้าไม่มีตัวละครไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีอะไรมาช่วยในการ stun มอนได้ แล้วมอนมันมีหลบ 15% ทุกคนอาจจะคิดว่ามันน้อยนะแต่ 15% มันเยอะนะครับมันหลบยับเลยนะนะครับมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเล่นยากมากนะครับมันเป็นแบบหลบถาวร 15% ด้วยมันก็เลยจะทำให้เราค่อนข้างตีฆ่ามอนอะไรอย่างนี้ได้ช้าหน่อยนะเพราะว่ามอนมันหลบได้นะต่อมาเป็น Windstorm นะครับมอนวิ่งเร็ว 35% มันเดินสับเท้าอ่ะ <laughs> มันเดินเร็วมากนะครับสำหรับผมผมมองว่ามันค่อนข้างเร็วมันทำให้เราเซตสนามไม่ทันอ่ะนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือถ้าเรามี skill Repulse หรือว่าผลักนะครับมันจะผลักไกลขึ้น2เท่าแถมมอนจะโดน damage หลังโดนผลัก แรงขึ้นอีกนะครับ สมมติว่ามันติด Repulse บนหัวแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราทำ damage ใส่มอนได้แรงขึ้นนะครับ 20% ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับมันผลักไกล2เท่าแบบโอ้โหลมพัดแรงอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดนผลักทีนึงก็ผลักไกล2เท่าเลยนะครับก็ถือว่ามันก็ยังพอต้านทานได้แต่สำหรับผมผมก็มองว่ามันก็ยังน่ารำคาญอยู่ดีนะครับต่อมาเป็นอันสุดท้ายในระดับ medium สำหรับผมนะครับ Thunderstorm นะฮะ ไอเนี้ยมอนวิ่งเร็ว 15% ถาวรนะครับเหมือนกันแล้วก็จะต้าน CC ทุกชนิดยกเว้น stun ที่เกิดมาจากฝั่งเราที่เป็นธาตุไฟฟ้ากับกายภาพหมายความว่าถ้าไม่เอาไฟฟ้ากับกายมาตีมันก็ตี stun ไม่ได้ มอนยังวิ่งเร็วอีกนะครับโอ้โหอนาถเหลือเกินผมที่ใช้แต่ตัวละครแสงอ่ะมันก็เลยแบบ ยากอ่ะนะครับสำหรับผมมันก็ว่ามันก็ค่อนข้างยากในระดับหนึ่งด้วยความที่มอนมันวิ่งเร็วด้วยแหละแถมมันยังต้านซีซีทุกชนิดอีกนะครับก็ โอเคสำหรับผมมันก็เลยค่อนข้างยากแต่ว่าไม่เป็นไรก็ผ่านมาได้ด้วยเซตนี้เหมือนเดิมนะครับต่อมาระดับ hard เลยนะครับแล้วก็เป็น2สภาพอากาศสุดท้ายในโหมดนี้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับอันแรกเลยนะครับ Infinite Tsukuyomi นะครับเป็นสภาพอากาศที่เราวางได้แค่ธาตุ Unbound หรือธาตุลูกมังกรอ่ะหัวมังกรอ่ะนะครับเท่านั้นวางได้แค่ Unbound เท่านั้นนะทุกคนแต่ว่ามันไม่นับฟาร์มนะครับ แล้วก็แต่ละ wave เนี่ยเราจะได้ Attack 3% ขึ้นเรื่อยๆและมอนจะเดินเร็วขึ้น 3% ทุกครั้งที่โจมตีวางได้แค่ Unbound ใช่ไหม Unbound ในเกมนี้มันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ID ผม Unbound มีแค่ตัวเดียวครับคือโทจิ <laughs> มันก็เลยแบบว่าเอ้ยมันสำหรับผมมันยากเพราะว่าโทจิตัวเดียวอ่ะจะวางเบรก ในด่านนั้นๆได้ยังไงนะมันก็พอโอเคมันก็พอถูไถได้แต่ว่า มันก็คือรู้สึกว่ายากมากเหมือนกันนะครับจริงๆมันมีบั๊กอยู่ ที่เวลาเรา reset ด่านอะไรเงี้ยมันอาจจะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือมันสามารถวางอะไรต่อก็ได้แต่ว่าไม่รู้เขาแก้หรือยังนะแต่สำหรับผมผมเล่นแบบไม่โกงอ่ะนะครับผมจะไม่กด reset ด่านนะก็เล่นไปเลยนะครับก็นั่นแหละวางได้แค่ Unbound อ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยมันยากนะอันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมันจะมีด่านหนึ่งที่มันยากเวอร์ๆด้วยเดี๋ยวเราไปคุยกันว่ามันคือด่านไหนนะครับมาต่อกันที่สภาพอากาศสุดท้ายนะ full moon พระจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะครับ มอนนะครับจะ dodge 40% ถ้าไม่อยู่ในวงของตัวละครธาตุแสงหมายความว่าถ้าเราไม่วางตัวละครธาตุแสงในสนามมอนจะหลบแบบดิจิตอลเลย <laughs> มอนมันตีผมตีแทบจะไม่โดนเลยมั้งผมรู้สึกว่า 40% เนี่ยมันมากกว่า 40% อ่ะมันเป็น 40% เก๊อ่ะหรือผมมันดวงห่วยดวงแย่เองก็ไม่รู้นะแต่มอนมันหลบยับเลยตอนที่ผมเล่นนะครับยังไงผมก็ต้องวางเซเบอร์นะครับให้มันอยู่ในวงตรงนั้นแล้วก็ผมจะใช้เรมในการกวาดมอนให้หมดนะครับเพราะว่าด่านนี้นะครับเขาบอกว่า มันจะหลบ 40% ถ้าเราไม่อยู่ในวงธาตุแสงใช่ไหมมัน nerf damage ธาตุแสงเลย <laughs> โอ้โคตรแย่นะครับก็เลยว่าผมต้องวางตัวละครธาตุแสงลงไปตัวนึงแล้วก็เอาตัวละครธาตุอื่น ในการทำ damage แทนนะมันถ้าจะไม่ผิดมัน buff Unbound กับ buff มืดมั้งนะครับ buff curse อะนะครับก็เลยเอาน้องเลมมาเคลียร์ได้มันก็ทำให้ผมพอที่จะผ่านมันไปได้แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ยากอยู่ดีอะมันโผล่มาตอนชั้นแรกๆเหมือนกันนะแต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังเคลียร์ได้สบายๆอยู่นะครับแต่ว่ามันไปเจอครั้งหนึ่งตอนชั้น47ถ้าจะไม่ผิดนะครับไอ้นั่นคือแบบโอ้โหแล้วมันเป็น47ในด่าน Double Dungeon ด่าน Solo Leveling ด้วยนะครับมันก็เลยยากขึ้นไปอีกนะผมก็เลยมองว่าไอเนี่ยยากมากสำหรับผมนะครับแต่ก่อนจะจากลากันนะครับผมอยากจะพูดถึงด่านที่ยากที่สุดใน Worldline รอบนี้ก่อนนะครับ Worldline Season 2เนี่ย นั่นคือด่าน Worldline 38 นะครับ38 นี่ยากที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับเพราะด่านนั้นก็คือด่าน Double Dungeon ก็คือด่านเนี้ยที่ผมยืนอยู่นะฮะแถมยังเป็น Double Dungeon ของไอ้นี่นะครับไอ้ God State อีกต่างหากไอ้รูปปั้น ที่มันออกมาเดินแล้วก็ยิงเลเซอร์ใส่ตัวเราแล้วเราก็ต้องตีรูปปั้นทั้ง4รูปปั้นให้แตกอ่ะมันก็คือด่านนั่นแหละนะฮะแต่ว่าเป็นด่านนั้นไม่พอนะครับมันเป็น Infinite Tsukuyomi ก็คือด่านที่เราวางในแค่ตัวละคร Unbound นั่นเองนะครับโอ้โหคือUnbound อ่ะมันไม่อะไรหรอกใช่ไหมมันก็วางได้แค่แบบตัวละครธาตุ Unbound คือไอ้แบบเนี้ยนะครับไอ้ตัวที่มันเหมือนหัวมังกรอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ความยากของมันคืออะไรครับทุกคนจำได้ไหมว่าเราได้ damage เพิ่มขึ้น 3% ทุก wave ก็จริง แต่มอนเดินเร็วขึ้น 3% ทุกครั้งที่มันโจมตีหมายความว่าอะไรหมายความว่าไอ้ด่านเนี้ยที่ไอ้บอสบ้านี่มันเดินออกมาแล้วมันยิงเลเซอร์ได้จะทำให้ตัวมันเองเดินเร็วขึ้น 3% นะครับ แล้วมันเดินเร็วหมายความว่าปกติที่มันเดินช้า มันก็จะเดินเร็วแบบแล้วมันหันมายิงกี่ทีอะมันก็จะเดินแบบโอ้โหมันเดินเป็น The Flash อะมันสับเท้าอย่างกับ The Flash อะ คือกว่าผมจะผ่านได้อะไอ้บอสบ้านเนี่ยมันเดินมาถึงประมาณแถวนี้แล้วนะ คือมันยิ่งเดินเร็วแบบมากจริงๆตอนมันได้ตีอะนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าด่านนี้มันยากมาก ใครที่มี Unbound ตัวอื่นๆนะอย่างเช่นแบบ นารูโตะอะไรอย่างงี้ป่ะ มันมีน้อยอ่ะสำหรับผมผมคิดว่ามันมีน้อยนะแต่จริงๆป่าโซจิมันก็เอาไว้เล่นง่ายเหมือนกันนะครับ trick ในการผ่านด่านนี้ก็คือเอาตัวละคร Unbound มาวางให้เยอะๆนั่นแหละนะครับแต่ว่าคุณต้องมีตังค์ด้วยนะเพราะไม่งั้น เราจะมีตังค์ไม่มากพอที่จะทำลายเสาพวกนี้ใช่ไหม มันก็จะทำให้เราฆ่าไอ้นี่ได้ช้าลงนะครับฆ่าไอ้เนี่ยไอ้บ้านนี้ได้ช้าลงกว่าโล่มันจะหายมันได้ตีเราไม่รู้กี่ครั้งแล้วกว่าเราจะได้ตีเข้าเลือดมันจริงๆมันอาจจะเดินมาถึงแถวนี้แล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ไม่ทันครับทุกคน ผมก็เลยคิดว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย ฟาร์มไปก่อนในช่วงแรกนะแล้วก็ค่อยไปลงเงินทีเดียวตอนท้ายๆเลยฟาร์มจนฟาร์มตันไปเลยก็ได้นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ค่อยๆวางตัว Unbound เนี่ย ค่อยๆวางแถวนี้นะครับแล้วก็กลับมาวางแถวๆนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมอยากให้วางแถวๆนี้นะ แล้วเราก็อัพให้ถึงขั้นที่ เป็นขั้นfull AOE นะครับเนี่ยก็ขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยถึงขั้น full AOE ประมาณนี้นะครับอีกที่หนึ่งอาจจะวางออกมาหน่อยเอาวางแถวๆนี้ก็ได้ ให้มัน full AOE นะครับประมาณนี้นะครับมันก็จะได้แบบว่าตีแบบครอบคลุมแล้วทำให้มอนมันตายเร็วขึ้นเสาแต่ละเสาเนี่ย เสาละ 40,000 นะครับแต่บอสมาเลือด 540,000 เพราะฉะนั้นก็คุณต้องมั่นใจใน damage คุณนิดนึงนะ อันนี้มันต้องแบบว่า ต้องฆ่าเสาให้เร็วอ่ะมันจะได้แบบว่าฆ่าไอตัวบอสนี้ได้ทันนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าด่านนี้เป็นด่านที่ยากที่สุดในบรรดาหอทั้ง50ชั้นแล้วนะครับเอาว่าก็ประมาณนี้การสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้แล้วก็จะสามารถที่จะเอาความรู้ที่ได้ตรงนี้เนี่ยไปผ่านด่าน เจ้า Worldline นะครับจนถึง50ชั้นได้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าถ้าจัดเซตตามผมไปเนี่ยก็จะสามารถผ่านได้นะครับแล้วก็ต้องอันนี้ก็ต้องอยู่ที่การเล่นของตัวเองนิดนึงเนาะก็ต้องค่อนข้างตั้งใจเล่นนิดนึงนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะแต่ผมบอกได้เลยว่าที่คุณพยายามไป50ชั้นเนี่ยผลลัพธ์มันออกมาดีแน่นอนนะครับเอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าก็น่าจะเป็นคลิปอันนี้แหละนะครับผมสัญญาว่าผมจะทำนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมแล้วเจอกันฮะสายโยนาระ